อีงามตา อีงามตามึงอยู่ใสมึงออกมาเดี๋ยวนี้มือนี่มึงบลอดแน่ อีงามตามึงออกมาเดี๋ยวนี้
อีงามตา
หรือสิให้พวกกูพังบ้านเขาไป
อีแสงเงิน
อีงามตา
อีงามตา
มีอย่างกัน
ยังสิมาถามได้อีฆาตกร
แม่
จิตใจมึงเฮ็ดโดยอีหยังโหดเหี้ยมอำมหิต มึงขาได้ลงคอ แม้แต่เสียวหักของตัวเอง อีผีปอบ
แม่เว้าหยัง คอยบ่ฮู้เรื่อง คอยสับสนไปหมดแล้ว
อีหน้าด้าน มึงขากินใส่อีบุญกองจนอิ่มอย่ามาทำท่าม่านยาหลายเถาะ
ทุกคนเบิ่งไว้อีงามตานี่แหละที่เป็นผีปอบมันสิฆ่าพวกเฮาทุกคน
ข่อยสิฆ่าบุญกองได้จังใด ใส่สิไอพ่อของข่อยอีก อย่าซ้ำเติมกันเลยแสงเงิน แค่นี้ชีวิตข่อยก็บ่เหลืออย่างแล้ว
กูว่าหลงกลมึงดอกอีผีปอบ อีเอิบจัดการมัน ทุกคนเข้าไปช่วยจับมัน
ปล่อยใส่ข่อยแน่ปล่อย
<laughs> มึงแหกปากไปเถอะชาวบ้านเขาย่านตายบ่มีไผซอยมึงดอก
ปล่อย
โอ๊ยว้าย
ทุกคนเห็นสายตาอำมหิตของมันบอ อีง่ามตานี่แหละที่มันเป็นผีปอบ มึงจะไปไหนมึงมานี่ทุกคนมาจับมัน มาจับอีง่ามตา เร็ว
ใส่ข่อยแน่ปล่อย
นี่ปล่อยมึงแหกปากไปเถอะ
ปล่อยปล่อย ปล่อย
บ่มีไผซอยมึงดอก มีแต่คนอยากจัดการมึง ลากมันไป
หยุดเดี๋ยวนี้
พี่เทพ
ที่นี่เขตบ้านผม อย่ามาล่วงเกินคนในความคุ้มครองของผม
แต่อีนี่มันเป็นผีปอบ สิเก็บมันไว้ฆ่าพวกเฮาแม่นบอ มันฆ่าแม้กระทั่งอีบุญก้อง คนของมัน แล้วก็พ่อแท้ๆของมัน
แม่ ข่อยขอโทษเด้อ ที่ข่อยปกปักรักษาบุญกองไว้บ่ได้ ข่อยก็เสียใจบ่ต่างจากแม่
อีผีปอบ มึงอย่ามาอยู่ใกล้กู กูบ่นับญาติกับมึง มึงฆ่าลูกกู
ถ้าเบิ่งเด้อ กูสิไปฟ้องพ่อว่าความยุติธรรมในหมู่บ้านเฮามันบ่มี
เลือด เลือด อยากได้เลือด